ผมก็อยากจะขอบคุณคุณเช่นกันนะเมื่อกี้คุณขอบคุณผมแล้ว ถ้าชีวิตผม ชีวิตผมขาดคุณชีวิตคุณขาดผม มันก็คงจะไม่ได้มาถึงวันนี้ คุณก็คงจะเป็นพนักงาน ผมก็เป็นคงจะเป็นนักร้องลูกทุ่ง ที่ไม่รู้ว่า วันไหน จะมีเพลงดัง วันไหนจะมีกระแสวันไหนจะได้ขึ้นมาเฉิดฉาย ผมขอบคุณคุณนะ และขอบคุณพี่พี เอฟ ซี ขอบคุณผู้จัดทุกๆคนเลยนะครับ วันวาเลนไทน์วันนี้เป็นวันที่ดีมาก เป็นปีที่ดีมากที่ให้ผมได้มาพูดความในใจ กับเพื่อนคนนี้ คนที่เป็นมากกว่าเพื่อนเป็นมากกว่าทุกอย่าง มันอธิบายไม่ได้ครับ ขอบคุณที่ยังอยู่ด้วยกันนะขอบคุณที่ไม่เคยทิ้งกันไปไหนเลย
ไม่ว่าจะเกิดปัญหาอะไรมากมายขึ้น
ใส่
ผมอยากให้คุณเป็นบุคคลที่เข้มแข็ง และก้าวผ่านไปได้ในทุกๆอย่าง ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้น
โอ้
จะมีผมเคียงข้างคุณอยู่เสมอ ไม่ว่าจะดีจะร้าย ผมคือ คน ที่อยากให้คุณมีความสุขที่สุด ไม่ว่าจะเป็นวินาทีไหนๆ คุณคือหัวใจของใครหลายๆคน เวลาคุณเศร้า ทุกคนจะเศร้าตามคุณ เวลาคุณยิ้ม ทุกคนจะยิ้มตามคุณ คนคนนี้เขาเรียกว่า ความสุข ความสุขของทุกๆคน อันนี้ ผมจะให้ดอกกุหลาบคุณ แทนความรัก จากทุกๆคน แล้วก็จากตัวผมด้วย
ขอบคุณครับโอ้ยไหวทำไมวะขอบคุณครับ ขอบคุณครับขอบคุณครับ คือ ที่ปายพูดมาเมื่อกี้คือมันเป็นกำลังใจเนาะ ที่มอบให้นะครับ นุกก็เหมือนกัน เหมือนกันเหมือนกันผมเหมือนกันผมก็ อยากให้คุณเข้มแข็งเหมือนกันไม่ว่าคุณจะเจอปัญหาอะไร ทากถากโถมเหรอ ทัด
ทาทาถม
ท้าโถม
ถาโถมครับ
ทาถม
ฮะ
ถาโถม
ท้าโถมไป
อยากไกลเขา
ไม่ว่าคุณจะเจอปัญหาอะไรที่ถาโถมเข้ามาไม่ว่ามันจะหนักหรือ มันจะเบาหรือว่าจะปัญหาอะไรทุกๆอย่างเลยผมก็ อยากจะเป็นกำลังใจให้คุณคุณก็เป็น รอยยิ้มให้กับใครหลายๆคนเหมือนกันนะคุณอย่าลืม คุณก็จงยิ้มกับมันผมก็ มีความสุขเหมือนกันที่มีคุณเดินเคียงข้างมาตั้งแต่วันแรกที่เริ่มมีกระแสเลย จนมาถึงวันนี้ ดีใจที่มีคุณอยู่ด้วย ดีใจแล้วก็ รักรักมากรักมากรักมาก รักมากกอดอีกหนึ่งครั้งมา